สวัสดีครับพบกับผมนุรถไถมือสองครับวันนี้พามาชมนี่เลย KUBOTA L สองสองศูนย์หนึ่ง G นะครับคันนี้ รถเก่าบ้านเก็บสีใหม่นะครับ อ่ะเราเก็บสีให้ใหม่ นะ อ่ะเริ่มต้นจากด้านหน้านี่เลยครับผม สีเก็บใหม่ครับเป็นสีส้มส้มKUBOTAนะฮะ ล้อทำสีขาว ยางสี่ร้อยขอบสิบห้านะครับ เครื่องยนต์สามสูบ เพลาเดียวนะครับคันนี้เพลาเดียว นี่เลย L สองสองศูนย์หนึ่ง G L ยางหลังเป็น เก้าจุดห้า ยี่สิบสี่ นะฮะ เบาะหลังเปลี่ยนให้ใหม่ เก็บสี คันนี้ มีโหลากเทเลอร์ให้พร้อม ยางหลัง เห็นไหม เห็นเส้นใช่ไหม เส้นแดงๆเวลาซื้อยางใหม่เขาจะตีเส้นมา ยาง สภาพดี ซ้ายขวาเลยยางดีครับผม ยางดีเลย เก้าจุดห้า ยี่สิบสี่ เหมือนกัน นะฮะ พี ดี โอ สี่ Speed สี่เกียร์เหมือนกันฮะโอเค ล็อก ปลดล็อกฝาโปร่งแป๊บนึง อ่ะ เครื่องยนต์สามสูบนะครับ มอแบต มอแบตเป็นอ่าเราเราใส่มอแบตมือสองให้ อ่ะเดี๋ยวลองลองให้ชม อืม ลองสตาร์ทให้ชมกันนะฮะ ติดง่ายครับผมเช้าเช้าเผาหัวหน่อย อ่ะดู อ่ะเร่งหน่อย อ่ะเบิ้ลหน่อยดิ เร่งไวนะ ตามมือเลย โอ้ดูไอระบายสักนิดนึง อันนี้เครื่องดีนะ เครื่องดีเครื่องดีคันนี้ มีล็อกฝาโปร่งเรียบร้อย เบาะไม้ อ่ะเดี๋ยวลองห่างให้หน่อยขึ้นเลยก็ได้ ยกหางหน่อย อ่ะเดี๋ยวล็อกฝาโปร่งข้างโน้นหน่อยก่อนอ่ะมาแล้ว วาง อ่ะขออนุญาตหลบ ยก วาง ลอง พี ที โอ เลยสี่ speed หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคพอ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถือถือให้นิดนึง ลองไปกันซ้ายซะหน่อย อ่ะเดี๋ยวลองดูเลยลองขับถอยมาเลย เกียร์ท้ายนิ่มเงียบครับไม่หอนไม่ดัง ลงได้ไหม เดี๋ยวเอาลงจากฟุตบาท ท่านใดสนใจรถไถมือสองติดต่อผมได้ครับที่นุรถไถมือสอง ศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สามครับนุรถไถมือสอง พิกัดตั้งอยู่ตำบลลำนารายณ์อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีครับตรงข้ามปั๊มปตทลำนารายณ์ แล้วก็ตรงข้ามโรงเรียนชัยบาดาลวิทยานะครับ อ้าวลองเลย เกียร์ท้ายนิ่มๆเงียบๆไม่หอนไม่ดังครับผม คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน บาทครับผมเปิดราคาเล้าๆสักคัน ห้าหมื่นสองพัน บาท ครับ KUBOTA L สองสองศูนย์หนึ่ง G นะครับ ยอดนิยมเลยตัวนี้ ห้าหมื่นสอง พัน เกียร์ท้ายนิ่มเงียบมากครับผม จัดส่งได้ทั่วประเทศครับผม ห้าหมื่นสองพัน ค่าขนส่งคิดตามระยะทางนะครับ อ่า ห้าหมื่นสองพัน บาทครับผม อ่า โอเคดับดับหน่อยดับหน่อยดับอีกสักรอบนึง อ่ะสตาร์ทใหม่ ติดง่ายนะครับ ห้าหมื่นสองพัน บาทครับผม ท่านใดสนใจโทรมาครับอ่ะเก็บเลย ยางดีนะครับยางดีสี่เส้นเลย ยางหน้าก็ดีนะ อ่ะพิกัดตรงข้ามปั๊มปตท โรงเรียนชัยบาดาลวิทยานะครับนี่เป็นโรงเรียนชัยบาดาลวิทยาครับใต้สะพานลอย เส้นนี้จะเป็นเส้นลำนารายณ์ลำสนธินะครับ ศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สาม ครับโนรถไถมือสองฮะ ฝากไว้ด้วยครับ KUBOTA L สองสองศูนย์หนึ่ง G เครื่องยนต์สามสูบยี่สิบสองแรงเพลาเดียว รถเก่าบ้านเก็บสีให้นะครับคันนี้ ราคาไม่แพงครับ ราคาไม่แพง ห้าหมื่นสองพัน บาทครับผม ศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สาม ครับนุรถไถมือสองฮะ โอเคสำหรับวันนี้ผม นุรถไถมือสองขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ